สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR Today นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่ง Skechers GOrun Forza โฟร์ รุ่นนี้กันนะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัวรองเท้ากันไปก่อนหน้านี้นะครับและทางผมได้นำไปสวมใส่ลองวิ่งกันมาสักพักหนึ่งวันนี้เราจะมาเล่า feeling ความรู้สึกในการสวมใส่ให้ฟังนะครับว่ารุ่นนี้เป็นอย่างไรใส่แล้วชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับไปติดตามกันเลย ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ upper กันก่อนนะครับสำหรับ upper รองเท้าวิ่งรุ่นนี้เนี่ยใช้หน้าผ้าเป็นผ้าตะข่าย monomesh นะครับเป็นผ้าตะข่ายชั้นเดียว ซึ่งก็จะมีรูระบายอากาศค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็มีแสงสามารถส่องทะลุตัวหน้าผ้าเข้ามาในรองเท้าได้นะครับเพราะฉะนั้นการระบายอากาศเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับเวลาใส่วิ่งเนี่ยก็ไม่พบในเรื่องของความอับชื้นหรือความร้อนเท้าแต่อย่างใดนะครับผมและตัว monomesh เองเนี่ยก็ไม่ได้ยืดหยุ่นนะครับแต่มีความนุ่มอยู่นะไม่ได้ยืดหยุ่นมีความแข็งแรงพอสมควรเวลาเราวิ่งหรือเวลาเรากลับตัวตรงนี้นะครับตัวหน้าผ้าเนี่ยก็จะช่วยล็อกเท้าให้เราอยู่ในรองเท้าไม่เคลื่อนไม่หลุดออกมานะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆสำหรับหน้าผ้าที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอันนี้นะครับผมแต่ว่าในเรื่องของไซส์ตอนใส่ตอนแรกๆเนี่ยรองเท้าวิ่ง Skechers เนี่ยใครที่หน้าเท้ากว้างหน่อยนะครับก็อาจจะต้องเพิ่มไซส์มาอีกสักนิดนึงแต่ว่าคนที่หน้าเท้าปกตินะครับอาจจะต้องลองไปสวมดูก่อนเพราะว่าตัวรองเท้าวิ่งของ Skechers เนี่ยมีความยาวกว่าแบรนด์อื่นๆสักนิดนึงนะครับหน้าเท้าอาจจะเหลือเยอะเกินไปตรงนี้ต้องไปลองสวมใส่กันนะครับซึ่งในช่วงแรกเนี่ยด้วยหน้าผ้าที่ยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะครับนิ้วก้อยของผมก็จะรู้สึกเสียดสีตรงนี้ต่างจาก GOrun Ride แปดนะครับที่รุ่นนั้นน่ะเขาจะเป็นผ้าถักพอเป็นผ้าถักเนี่ยการยืดหยุ่นก็จะดีกว่านะครับก็จะไม่บีบรัดไม่เสียดสีเท่าไหร่นักนะครับแต่รุ่นนี้พอใส่ใส่ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็น upper ที่ทำงานได้ดีมากๆนะครับกระชับเท้าดีมากๆในส่วนของส้นเท้านะครับแล้วก็รอบๆข้อเท้าตรงนี้เนี่ยก็ล็อกกระชับส้นได้ดีเวลาใส่ก็ไม่พบกับอาการหลวมหรืออาการหลุดแต่อย่างใดนะครับก็เรียกได้ว่าล็อกส้นเท้าได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผมตัวจุดสะท้อนแสงเนี่ยก็จะมีตรง heel pull tab ตรงนี้นะครับเป็นแถบเส้นมาแล้วก็ตรงบริเวณ toe box ตรงนิ้วโป้งนะครับก็จะมีสองจุดบนตัว upper ที่เป็นจุดสะท้อนแสง ลวดลายต่างๆ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ดี แต่ว่าถ้ามาในแบบเรียบๆเนี่ยก็น่าจะดูสวยงามขึ้นไม่น้อยนะครับ แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับ ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็เป็นเรื่องของส่วนตัวของแต่ละคนว่าชอบไม่ชอบตรงไหนนะครับ ในส่วนของระบบเชือก ระบบเชือกเนี่ยก็จะมาในแนวเดียวกันกับ Skechers GOrun Ride แปด Hyper นะครับ เป็นเชือกแบนแล้วก็มีจุดๆมี texture ตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวรูร้อยสายเนี่ยก็จะมาแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งก็จะมอบความกระชับแล้วก็ไม่หลุดง่ายนะครับ เวลาเราดึงเชือกปุ๊บ เชือกก็จะอยู่กับรูร้อยเชือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เชือกแบบนี้นะครับ มัดทบเดียวก็เอาอยู่ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาระหว่างวิ่งนะครับ ไม่ต้องมาคอยรำคาญเวลาเชือกหลุดอะไรนะครับ มัดทบเดียวแล้วเอาอยู่ แต่ความยาวเชือกของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับ GOrun Ride แปด เลย ซึ่งจะมีความยาวเชือกที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะพอดีมากๆนะครับสำหรับใครที่ร้อยเข้า runner loop ตรงนี้นะครับ เพื่อล็อกกระชับข้อเท้าเนี่ยความยาวเชือกก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เนี่ยมัดให้ดูเลย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพอดีไปสักนิดนึงนะครับ ใครที่มีหลังเท้าสูงเนี่ยก็อาจจะต้องมัดในรูปแบบอื่น ส่วนลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะมาในรูปแบบบางนะครับ มีการเสริมฟองน้ำตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ป้องกันในเรื่องของเวลาเรามัดเชือกแน่นๆเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการบีบรัดได้พอสมควร ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีเลย และลิ้นรองเท้าของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นการเย็บติดกับตัวรองเท้านะครับผมเวลาเราวิ่งไปเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวเชือกรองเท้าเนี่ยจะเอียงล้มเข้าด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็จะไม่เกิดความรำคาญตรงนี้นะครับผม ก็โดยรวม upper นะครับ เรียกว่าทำได้ดีนะครับผมไม่มีจุดติอะไรมากมายยกเว้นตรงเชือกนะครับผมมาถึงในเรื่องของพื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับ อย่างที่บอกไปรองเท้าวิ่งรุ่นนี้ เป็นรองเท้าวิ่งสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนเข้าด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาในโฟม สอง ชนิดนะครับ ชนิดแรกชนิดหลักก็คือโฟม Hyper Burst ที่เป็นโฟมใหม่ของทาง Skechers นะครับ โดยเปิดตัวออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ปีที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นทาง Skechers เนี่ยก็ได้นำโฟม Hyper Burst มาใช้กับรองเท้าวิ่งหลาย ๆ รุ่นของเขานะครับ ซึ่งโฟม Hyper Burst เนี่ยก็จะเป็นโฟม อี วี เอ นะครับที่ผ่านกรรมวิธีการเติมแก๊สไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้ตัวโฟม อี วี เอ เนี่ยเกิดการพองตัวขึ้นมา ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโฟมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีความโปร่ง มีความนุ่ม แล้วก็ในรุ่นนี้นะครับก็ถือว่ามีแรงส่งคืนที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ และมีการเสริมโฟม Ultra Flight นะครับที่มีความ firm ความแน่นเนี่ยเข้ามาตรงด้านในเท้านะครับ ซึ่งเวลาเราพลิกดูจากพื้นนะครับ เราก็จะเห็นตัวโฟม Ultra Flight เนี่ยสีเขียวขึ้นมานะครับผม แล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้ ซึ่งจากคลิปวิดีโอที่ได้ไปดูของ Running Warehouse มานะครับ ก็จะเป็น สอง ชิ้นที่มาแปะตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นบางๆเข้าตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้หรือกินโฟมตัว Hyper Burst เข้ามานะครับ เพราะว่าโฟม Hyper Burst ตรงส้นเนี่ยก็จะขนาดนี้อยู่ ตรงนี้ก็จะเหมือนแปะ ตรงพื้นเข้ามาเฉยๆนะครับ คุณสมบัติของ Ultra Flight เนี่ยเป็นโฟมที่มีน้ำหนักเบา แล้วก็จะมาคอย support ดันอุ้งเท้านะครับสำหรับคนที่เท้าแบนเท้าล้มเนี่ยเวลาวิ่งลงเท้านะตัวเท้าก็จะล้มเข้ามาด้านในใช่ไหมครับโฟม Ultra Flight เนี่ยที่มีความ firm เนี่ยก็จะคอยเสริมคอยดันอุ้งเท้า ไม่ให้เท้าของเราเนี่ยล้มหรือว่าไม่ให้ล้มมากเกินไป แล้วก็จนไม่เกิดอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับ แต่เจ้าโฟม Ultra Flight เนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการนวดนะครับ ตอนที่ผมใส่วิ่งครั้งแรกเนี่ยแทบจะหยุดวิ่งเลย เพราะว่าโฟม Ultra Flight ค่อนข้างแข็งมากๆนะครับ ในความรู้สึกของผมนะ แข็งมากจนแบบไม่อยากจะวิ่งอ่ะ เวลาเราวิ่งแล้วเจอพื้นรองเท้าแข็งๆนี่ก็แทบจะไม่มีความสุขสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าพอเราวิ่งไป สิบ กิโลกว่าๆตัวโฟมเนี่ยก็จะเหมือนมีอาการผ่านการนวดมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ตัวโฟมก็จะค่อยๆคลายตัวแล้วก็ค่อยๆนุ่มขึ้น ส่วนตัวมองว่าระยะที่นวดกำลังดีนะครับ ที่แบบว่ารู้สึกถึงความนุ่มได้ชัดเจนมากขึ้นก็คือ ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ใครที่แบบไม่อยากจะใส่วิ่งนวด ไม่อยากจะเจออาการแข็งๆตั้งแต่แรกนะครับ ก็ใส่เดินใส่ไปทำงานใส่อะไรต่างๆครับ ให้เยอะๆให้ตัวโฟมเนี่ยมันมีอาการถูกนวดถูกกดทับ มีการขยับขยายนะครับ ตัวโฟม Ultra Flight ก็จะมีความนุ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็หลังจากที่พบว่ามีความนุ่มเนี่ยเวลาเราวิ่งนะครับ พื้นชั้นกลางของรุ่นนี้ก็จะพบในเรื่องของความนุ่มความ firm แล้วก็มีความเด้งส่งคืนเล็กน้อยนะครับ และตัวพื้นชั้นนอกที่เป็นยางกู๊ดเยียร์เนี่ยก็ถือว่าทำหน้าที่ยึดเกาะได้ดี และพื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีความโค้งนะครับ ตรงปลายเท้าแล้วก็ตรงส้นเท้านะครับ เวลาเราวางกับพื้นเนี่ยแล้วก็ลองจิ้มตัวรองเท้าเนี่ยก็จะมีความโยกเยกนะครับ ความโค้งของตัวพื้นเนี่ยมาให้เราเห็นนะครับผม แล้วก็รองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี M-Strike นะครับผมและมี drop หกมิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเทคโนโลยี M-Strike แล้วก็ drop หกมิลลิเมตรก็จะทำให้คุณลงกลางเท้าได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งกับพื้นโค้งแบบนี้ลงตรงกลางเท้าปุ๊บแล้วค่อยๆไหลไปนะครับ ก็จะทำให้เราวิ่งได้อย่างไหลลื่นมากขึ้น และตัวพื้นชั้นกลางทั้งสองชนิดนี้นะครับ ก็จะมีความนุ่ม มีความ firm จาก Ultra Flight นิดนึงนะครับ ที่จะคอย support เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งก็จะไหลๆไปเลยครับ เพราะพื้นก็จะไม่ยวบไม่ไม่กินแรงนะครับทำให้เราประหยัดพลังงานในการวิ่งมากขึ้นด้วยนะครับ รอบขาก็ค่อนข้างที่จะไหลกว่าตัว GOrun Light แปด เพราะว่า GOrun Light แปด เนี่ยจะไม่ค่อยโค้งเท่ากับตัวนี้นะครับ จะแตกต่างกันสักนิดนึง และ Stack Height ของรุ่นนี้นะครับ ก็จะต่ำกว่า GOrun ร้อยแปด อีกนิดนึงนะครับ รุ่นนี้ก็จะมีตรงส้นเนี่ยสูง สามสิบมิลลิเมตรหน้าเท้าเนี่ยก็จะสูง ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ก็จะต่ำกว่า GOrun ร้อยแปด ประมาณ สามมิลลิเมตรนะครับ เวลาใส่เนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงความสูงจากพื้นสักเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกที่แบบว่าไม่ไม่ลอยจากพื้นมากนะครับ ก็โอเคกว่า แล้วก็ด้วยความที่ตรงกลางเท้านะครับ แล้วก็ตรงช่วงช่วงรอบๆตรงนี้นะครับ ฐานความกว้างของพื้นเนี่ยก็จะดูมั่นคงกว่านะครับ จากการทดสอบที่เวลาผมลองเลี้ยวโค้งหรือกลับตัวเนี่ยรองเท้าวิ่งรุ่นนี้มีความมั่นคงมากกว่า GOrun Light แปด อยู่นิดนึงนะครับ ก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงความโคลงเคลงสักเท่าไหร่นัก ก็เรียกได้ว่าทำได้ดีนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งสำหรับคนเท้าล้มเท้าแบน โดยรวมนะครับรองเท้าวิ่งคู่นี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับคนเท้าแบนเท้าล้มเข้าด้านในนะครับที่เป็นแบบ Overpronation ด้วยตัวหน้าผ้าก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วก็ชับเท้าได้ดี พื้นชั้นกลางที่มาใน สอง แบบนะครับคอย support คนเท้าล้มเข้าด้านในนะครับไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็ยังมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบานะครับสำหรับรองเท้าวิ่งคู่นี้เนี่ยไซส์ สิบ ยู เอส จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม แล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูไม่เทอะทะนะครับ ไม่เหมือนกับรองเท้าวิ่งคนเท้าล้มเท้าแบนของแบรนด์อื่นๆนะครับ ที่อาจจะดูเทอะทะดูหนักดูหนาเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะดูเหมือนเหมือนรองเท้าวิ่งทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็ลวดลายของพื้นชั้นกลางเนี่ยผมว่าก็ดูดีมากๆนะครับ ในส่วนที่ไม่ชอบของรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับ ก็แทบจะไม่ค่อยมีนะครับ ในส่วนตัวก็จะติดแค่เรื่องของเชือกรองเท้าที่อาจจะดูสั้นไปนะครับ หรือว่าพอดีเกินไป แล้วก็ลวดลายของ upper นะครับ ที่ผมยังไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่โดยรวมนะครับ หน้าตาโดยรวมรูปทรงต่างๆเนี่ยถือว่าค่อนข้างสวยงาม แล้วก็โฉบเฉี่ยวขึ้นเยอะนะครับ แต่อย่างว่านะครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะครับว่าชอบอะไรไม่ชอบยังไงแบบไหนนะครับผมก็ถือว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เป็นรองเท้าวิ่งที่คุ้มค่ากับราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทอยู่เหมือนกันนะครับผมด้วยทั้งน้ำหนักทั้งดีไซน์ทั้งเทคโนโลยีต่างๆนะครับแล้วก็คนเท้าล้มเท้าแบนที่ไม่ชอบดีไซน์รองเท้าเทอะทะเนี่ยคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจอีกคู่หนึ่งนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่หน้าร้าน Skechers Shop นะครับผม Super Sport Online แล้วก็มีไลน์ของทาง Skechers ด้วยนะ สามารถแอดไปสอบถามไปพูดคุยอะไรกันได้นะครับผมใครที่มีคำถามอะไรยังไงนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้ หรือว่าใครที่ใส่คู่นี้อยู่แล้วรู้สึกอย่างไรนะครับ รู้สึกตรงกันหรือเปล่า หรือว่าเห็นต่างอะไรกันตรงไหนเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อแชร์ประสบการณ์การใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอรีวิว Skechers GOrun Forza สี่ หรือ Forza สี่ คู่นี้นะครับผม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทาง SNKR TODAY ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ